นี่คือเมือง Einsiedeln นะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ Kanton สวิส อันนี้เป็นที่ทุกคนมาเมืองนี้ก็สิ่งที่จะต้องมาเช็คอินก็คือโบสถ์พระแม่มารีที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ทุกคนจะต้องมาเช็คอินแล้วก็มาขอพรที่นี่นะคะ อันนี้เราจะเดินไปใกล้ๆ สิอากาศหนาวค่ะ อันนี้จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มาไหว้พระแม่มารีแล้วก็ทุกคนก็จะต้องมาแบบดื่มเหมือนกับว่าเดินดื่มให้ครบทุกอันนะคะ มันให้ครบรอบเลย แล้วก็อธิษฐาน อันนี้เป็นความเชื่อของคนสวิสนะคะ <laughs> เด็กๆมาปั้นอุโมงค์ไว้